แบบปาละเข้ามาผสมผสานด้วยแล้วก็ส่งให้กับไทยเรามาทางด้านภาคเหนือก็มาสู่ของล้านนานะคะหรือเชียงแสนที่เราเรียนรู้กันนะคะประมาณพื้นที่19ถึง20นะคะที่เราจะเห็นว่าลักษณะของพระพุทธรูปพุกามนั้น สังเกตให้ดีว่าไม่เหมือน ลักษณะโดยเฉพาะพระพักตร์ไม่เหมือนกับพระพุทธรูปศิลปะของในประเทศไทยนะคะเราจะเห็นว่า ของพุกามหรือของพวกพม่านี้ก็จะไปคล้ายๆกับพระพุทธรูปของลาวก็คือลักษณะพระปางนั้นเอาพระพักตร์ก่อนพระพักตร์จะกลม แต่ว่าพระปางนั้นจะเรียบ นะคะไม่มีโหนกนูนเลยถ้าเราดูสังเกตเรานึกภาพเมื่อกี้นี้เราจะเห็นพระพุทธรูปของอย่างเช่นหลวงพ่อนาคเห็นไหมคะ พระปางนั้นจะโหนกนูนขึ้นมาแต่นี่เห็นว่าพระปางนั้นเรียบแล้วนิยมสร้างพระพุทธรูปก้มพระพักตร์เล็กน้อย ฉะนั้น พระปางก็คือแก้มไง นั่นเลยว่าพระเนตรเห็นไหมคะจะเหลือบต่ำแล้วเป็นพระเนตรที่ปิดฉะนั้นหมายถึงว่าอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการสร้างรูปที่รักถึงความสงบต่างๆนะคะแล้วก็สร้างทรงเครื่องเห็นไหมคะมีลักษณะเหมือนกับชฎาแต่ว่าชฎาของเขานั้นแกะสลักด้วยไม้ประดับกระจกสีต่างๆนะคะมีกันเจียบมีเครื่องประดับนะคะพระหัตถ์นั้นทำท่าอยู่ในปางมารวิชัยนะคะก็คือพระหัตถ์ข้างขวานะคะปลายพระหัตถ์นั้นจิ้มชี้ลงที่ แม่พระธรณีเหมือนกับที่เราเคยดูพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่อยู่ตามพระอุโบสถของวัดในไทยที่นับถือพุทธพวกมหายานต่างๆนั่นเองนะคะ ที่เราจะเห็นว่าอันนี้เราเห็นของ พวกพม่าแล้วนะคะแต่อันนี้เป็นยุคของพุกามที่เรารับอิทธิพลมานะคะถ้าเราไปดูอิทธิพลของลังกานะคะเพราะเราเชื่อว่า ลังกานั้นก็คือมีพระเถระที่นำพุทธศาสนาของลังกาวงเข้ามาเผยแพร่ ในดินแดนสยามของเราตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะโดยมีพระเถระนั้นนำมาได้อย่างไรที่ได้เห็นว่าลักษณะของพระพุทธรูปลังกา ดูนี้เราจะเห็นได้ชัด อันนี้อยู่ปางประทับยืนนะคะ ลักษณะทำท่าปางประธานพรนะคะเราจะเห็นว่า อันนี้เป็นการสร้างของลังกาที่เราจะเห็นว่าต่างจากของไทยตรงไหนของไทยนั้นหนึ่ง มีพระเกศมาลา พระเกศมาลาอยู่ตรงไหน ส่วนที่โหนกนูนขึ้นมาบนพระเศียร นะคะแล้วถึงจะต่อด้วยเปลวไม่ว่าจะเป็นเปลวดอกบัวตูมนะคะเปลวลักษณะลูกฝาชีของอยุธยานะคะหรือเปลวเป็นรัศมีของสุโขทัยนะคะ แต่ถ้าถามว่า ในสมัยรัตนโกสินทร์ มีไหมที่สร้างเศียรพระพุทธรูปแล้วไม่ทำพระเกศมาลา มี สมัยรัชกาลที่ 4สร้างแบบไหน ทำพระศกเสร็จปุ๊บก็ขึ้น พระรัศมีไปเลยแล้วก็เน้นที่ จีวร ปักเป็นลายดอกนั่นก็คือในสมัยรัชกาลที่4นะคะแต่เราจะเห็นว่าลักษณะขององค์นี้นะคะการห่มจีวรนะคะก็คือห่มเฉียงเหมือนกันนะคะชายสังกติใหญ่นะคะตัดเป็นเขี้ยวตะขาบอันนี้ก็จะไปส่งผลให้กับอิทธิพลของการสร้างพระพุทธรูปของเราของ ลพบุรีแล้วก็ของอยุธยาคืออยุธยากับลพบุรีจะทำคล้ายกันก็คือปลายสังคตินั้นไม่ได้อยากเป็นเขี้ยวตะขาบเหมือนของสุโขทัยนะคะหรือของล้านนาไม่ได้อยากเป็นเขี้ยวตะขาบนะแต่เพียงแต่ว่าเป็นลักษณะเป็น อยากเว้าแต่ไม่ได้เป็นเขี้ยวตะขาบหยิกๆเหมือนกับของสุโขทัยนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเห็นได้ชัดในของ ลพบุรีกับของอยุธยานะคะแต่เราจะเห็นว่าอันนี้ลักษณะเริ่มของลังกานั้นจะไม่เหมือนกับของ พุกามก็คือพระพักตร์จะเห็นว่า พระปางนั้น โหนกนูนมาเล็กน้อยแต่ไม่อวบอ้วนเหมือนกับของพระที่สร้างในประเทศไทยนะคะแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าลักษณะเส้นพระเกศาก็ทำเป็นก้นหอยแต่ขนาดเล็กนะคะอันนี้ปางประทับยืนนะคะ ไม่ต้องเห็นเยอะละแค่ 2-3 หน้าก็ลืมหมดแล้วเนี่ย
ตายแล้วพูดความจริงทำไม
เดี๋ยวก็จะปนกันรูปแล้ว อันนี้ของญี่ปุ่น เราจะเห็นว่า พอเรามาดูของญี่ปุ่นยังก็ต่างจากของไทยจะเห็นว่าของญี่ปุ่นนั้นเขาไม่มีรัศมี เส้นพระเกศาทำเป็นก้นหอยเหมือนของเราแต่แบนแล้วติด เป็นพืชเลยเห็นไหมคะแล้วก็ทำตรงกลางของเศียรพระพุทธรูปให้มีลักษณะโหนกนูนแต่ไม่มี อุศนีสะหรือพระเกศมาลาขึ้นมาแต่ไปมีประภามณฑลที่อยู่ด้านหลังแทนนะคะเราจะเห็นว่า พระของ ญี่ปุ่นลักษณะการห่มจีวรจะไม่เหมือนของเราของเรานั้นมีห่มคลุมกับห่มเฉียงแต่นี้จะลักษณะห่มปิดอังสาทั้งสองแต่ชายจีวรจะห้อยมาถึงพระนาภีแล้วเปิดให้เห็นพระอุทร นะคะพระอุระเห็นไหมคะแต่จะเห็นว่าชายจีวรนั้นเป็นริ้วคล้ายกับรับอิทธิพลของคันธรราชมาก็คือเห็นไหมคะเห็นเป็นริ้วแบบธรรมชาติถ้านั่งนิยมนั่งแบบอะไรผู้ที่ดำคงด้วยความรู้นะคะอันยิ่งใหญ่ก็คือนั่งสมาธิเพชร นะคะแต่ถ้านั่งสมาธิลาภนะคะก็คือนั่งแบบผู้มีอำนาจนั่นเองนะคะแต่ถ้านั่งแบบห้อยพระบาทก็นั่งแบบพระฝรั่งของพระยุโรปนะคะฉะนั้นเราจะเห็นท่านั่งของลูกมีแค่3แบบนะคะแต่ถ้าเราเห็นพระโพธิในนี้ข้างหลังนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์นะคะส่วนใหญ่เป็นพระโพธิสัตว์ฉะนั้นพระโพธิสัตว์จะนั่งในท่ามหาราชลีลานะคะ ด้านนี้มีพระพุทธรูปให้เราดูอีก อันนี้อีกองค์หนึ่งอันนี้ก็ของญี่ปุ่นนะ แต่องค์นี้จะเห็นว่าลักษณะการสร้าง หลายๆนักวิชาการระดับ ผู้ใหญ่ เชื่อว่าองค์นี้น่าจะสร้างในประเทศไทยนะคะแล้วสร้างในช่วงปลายๆของ เชียงแสนนะคะจะเห็นว่าลักษณะของพระอุระ หัวก้วนเห็นไหมคะเส้นจะเห็นว่าจะทำลักษณะ พระเกศเมาลีนั้นสูง เห็นไหมคะแล้วก็มีรัศมีเป็นดอกบัวตูมอยู่ข้างบนนะคะเส้นพระเกศาก็คือขมวดเป็นก้นหอยนะคะเราจะเห็นว่าพระสวน แย้มสวนที่พระโอษฐ์เล็กน้อยเห็นไหมคะพระเนตรเหลือบมองต่ำนะคะจะเห็นว่าพระโขนงไม่โก่งมากแต่ต่อเป็นรูปปีกกาแล้วชายรอยต่อของเส้นพระโขนงทำให้ สันพระนาสิกนั้นงุ้ม ลงมาเห็นไหมคะ อันนี้จะเห็นว่านั่งบนฐานดอกบัวนะคะการห่มจีวรเห็นไหมคะเขาห่มไฟนะคะก็คืออันนี้จะเห็นส่วนที่เห็นตรงนี้คือสบงสบงคืออะไร
ข้างใน
ผ้านุ่งที่อยู่ด้านในอันนี้คือจีวรที่ห่มคลุมมานะคะอันนี้ก็ทำปางมารวิชัยสมาธิเพชรเหมือนกันนะคะ ไปทวา แค่นี้ก็ลืมหมดแล้วนะ จำหน้าได้ใช่ไหม แบนๆอย่างนี้ นูนๆอย่างนั้น
ผักแก้มมันเนียน
อย่างนี้ก็จำแม่นใช่ไหม สังเกตเดี๋ยวพม่าจะสร้างแบบ หน้าเรียบแล้วก็แบบ ก้มนิดๆ
มันหน้าเรียบ
พม่า